สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่บึงฉวากนะครับ
เรามากี่คนครับวันนี้
4 คนครับ
ไหนมีใครบ้างครับ มีใครบ้างครับ
แม่ครับ
ไม่มีใครครับ
แล้วก็พี่พีครับ แล้วก็น้องกายแล้วก็พ่อ
แล้วใคร แล้วก็คนถ่ายเองครับอ้าวตอนนี้เราอยู่ที่บึงฉวากกันนะครับ นี่บึงฉวาก บึงฉวากก็ต้องมา ซื้อบัตรก่อนนะครับ ราคาบัตรก็จะตามนี้เลยนะครับผู้ใหญ่30 เด็ก10 บาท
วันนี้เราได้บัตรมาแล้วนะคะ
ไหนขอดูหน่อยครับ
1 2 3 ใบนะคะ
ครับคนนี้ยังไม่เสียนะครับเด็กน้อยคนนี้ยังไม่เสียนะครับ ยังไม่เสียนะครับ
วันนี้เราอยู่ในบึงฉวากเลยนะคะ บึงฉวาก สวนทะเลกับ สวนน้ำจืดนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ข้างในเลยนะคะและเราก็เห็นปลานี้ปลาการ์ตูน
อ๋อ
พูดดังๆพูดดัง
ปลาการ์ตูน
ตอนนี้เราอยู่ตรงปากการ์ตูนนะครับ
ปลาการ์ตูนสีส้มค่ะ
มาฝั่งนี้
เป็นปลาพยาบาลปลาการ์ตูนแดงปลาการ์ตูนมะเขือเทศ ไหนกาชอบป่ะ ไหนปลาไหนปลาชี้ที่ไหนปลา
และอันนี้ก็ปลา
น้องลากถุงไปปลาแล้ว
อัน
อันนี้ปลาอะไรครับแม่พิมพ์ครับ
ปลาโอ้ปลากระทิงไฟว้าย
ปลากระทิง
ปลากระทิงไฟ ปลากระทิงไฟ เหมือนปลาไหลเลยเนาะ
จ้ะ
ปลาไหลเลยอุ้ยจ้านี่ไง
ปลากระทิงไฟนะคะอย่าไปกัดเลยนะคะเพราะว่าเกิดมีไฟ
อันนี้เหรอ รู้แล้วทำไมมันเหมือนผีเพราะมันเป็นคิ้วๆอย่างเงี้ย
เพราะว่า
คนเขาก็นึกว่าผี
ไปโซนต่อไปกันนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ไปโซนต่อไปกันเลย
ไปเราไปข้างในกันนะคะ
กำลังเดินเข้าไปข้างในกันนะครับ เด็กๆกำลังเดินเข้าไปข้างในครับ
อันนี้ปลาอะไรครับ ปลาอะไรนะ
นี่ ปลากระเท
ปลากระเพง
เออ
ปลาเค โใช่ไหม
ปลากระพงขาว
ปลากระพงขาว อันนี้นะคะปลาอะไรคะ อันนี้ปลาอะไรคะ
ปลาเทพาสั้นปลาสายลูปลาสวายที่อยู่ในแม่น้ำอ่ะ
อ๋ออันนี้ปลาเทพาช่อนนะคะ ตัวใหญ่ๆแล้วก็หน้าโต ตาโต ตัวต่อไปกัน
โอ้ ขึ้นไหวปะเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
ไป
กำลังเดินขึ้นกันไปข้างบนนะครับ
ช้าเลย
มีปลาเป็นปลา
เลิฟ ปลาหมอเลิฟ
เหมือนปลาปักเป้าเลยนะ แต่คล้ายๆกัน อันนี้ปลาอะไรครับน้องพิม
ปลาตองสาย
ปลาตองสาย อันนี้ปลาอะไรครับแม่
ขายอีกแล้วปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อน
อยากไปชูชีอะชูชีปลาเนื้ออ่อน
ปลา อะไรคะ
ปลาน้ำเงิน
ปลาน้ำเงิน ปลาอะไรครับ
อันนี้ปลากดหางแดงอเมซอนโอ้โหตัวใหญ่นะเนี่ย
โอ้ เหมือนกับที่ โลตัสใหญ่เลยนะคะ ปลาอะไรด้วย นี่ปลาอะไรเนี่ย
ร้านเห็นปลาเปล่า
ปลาอะไรครับ
อันนี้ปลาอะไรปลาจระเข้ลูก
ปลาจระเข้ โอ้โหปลาจระเข้
ปลา alligator
ปลา alligator
อยู่นู่นอยู่นู่น
ตัวต่อไป
เห็นปะเนี่ย
ปลาอะไรเนี่ย
ร้านเห็นเปล่า
ปลา ตาเหลืองเหรอ
เห็นปลาเปล่า
ปลาตาเหลืองเหรอ
ปลาตาเหลือก
ปลาเหลือง ปลา
ปลาอะไร
ปลาม้า
อุ้ยเขาบอ
ปลาม้า
กว่าฟังเสียงร้องปลาม้าเรามากดไหม นี่คือเสียงปลาม้า โอ้แต่ดูเกล็ดมันเงาเงาเนาะปลาม้า
เสร็จแล้วปลาอะไรครับมีเหมือนกุ้งเลย
ปรากฏหัวเสียง
เหมือนกุ้งเลยเนาะหนวด โอ้
หาเดินมาเร็ว
หนวดยาวมาก อันนี้ปลา กดดำปลากดดำปลากดดำ
เออ เก่งมาก
อันนี้ปลา กระโส
เออใช่เก่งมาก
อันนี้
ปอแอ
แป๊บ ปลาแป๊บ ปลาแป๊บควาย
ใช่
อันนี้ ปลา
เข้าไป ดูปลาอาคารสองนะครับ ตู้ปลาใหญ่นะครับ
ตู้ไปอ่ะ
ไข่
จระเข้
ไข่จระเข้
ทางเข้ามาก็จะมี
ไข่จระเข้
ไข่จระเข้ ไปในตู้ปลาใหญ่กันนะครับ กำลังเดินเข้าไปกันนะครับ
อันนี้สัตว์ทะเลหรือว่า
น้ำจืดครับ
ปลา เนี่ยครับปลานะ นะคะมีปลาอะไร เรือ
ว้าวตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหม ปลาตัวใหญ่ไหม
ปลา
กลับหัวนะครับ ว่ายปลาว่ายกลับหัว
ปลาไข่
มันคือปลากดกลับหัวนะคะ
ปลาว่ายกลับหัว
นี่ดูมันนู่นดูไข่มัน ไปก่อน
ตอนนี้เราจะลอดอุโมงค์ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ใน อุโมงค์บึงฉวากแล้วนะครับ
ตอนนี้เราจะไปดูจระเข้กันนะคะ เดี๋ยว ตอนดูจระเข้เสร็จเราจะไปดูปลาฉลามกันนะคะปลาฉลามหันไปดูปลาฉลาม
ครับ
แต่อันนี้ปลาฉลามปลอมเดี๋ยวเราไปดูปลาฉลามจริงกันค่ะ
ที่กันนะครับ ดูจระเข้
เนื้อสัตว์
ลอยนิ่งมากเลยเนาะ
วัดดี้
นี่สนใจ
จระเข้
ตกลงไป ตกลงไปจับเลย
ว่ายน้ำอยู่ก็มีนะครับ
อ๋อตรงนู้นเป็นห้องวางไข่ เวลาจระเข้จะออกไข่
แอบอยู่ตรงนี้ครับจระเข้ตัวนี้ จระเข้ตัวใหญ่
วัดดี้จระเข้ไม่ถึง
เลย
และมีจระเข้จะดูจระเข้เสร็จแล้วนะคะตอนนี้เราจะไปดูปลาฉลาม
อ๋ออันนี้คือราคาบัตรนะครับ ผู้ใหญ่150เด็ก50นะครับ กำลังซื้อบัตรกันนะครับ นี่คือปลาปักเป้านะครับ
ทำไมมันไม่พองตัวล่ะแม่
เขาบอกมันต้องเจอศัตรูมันถึงจะพองตัว
ปลาตัวใหญ่
ทำไมมันไอตัวนี้มันตัวใหญ่จังเลยอ่ะ
อันนี้ตัวใหญ่มาก
โอ้โห
ตอนนี้เราเข้ามาข้างในกันแล้วนะครับ
มีคนหมดฤทธิ์หนึ่งคน มีคนหมดฤทธิ์หนึ่งคน
ถ่ายวิดีโอนะ
นี่ครับหมดฤทธิ์แล้วครับ หมดฤทธิ์กินนมแล้ว
นี่เราอยู่ สัตว์น้ำเค็มแล้วนะคะ
ครับ
ปลาน้ำเค็มปลาคือปลา ให้มือให้นี่ได้ไหม
อุ้ยในนั้นคืออะไรอ่ะ อุ้ยมันมีอะไรเอ๊ะข้างในอ่ะ
ปลาอยู่ข้างในด้วยนะครับ
ระยะการฟักไข่ของฉลามกบ
คือ ปลาฉลามกบอยู่ในไข่ครับ
ในนั้นมันมีจริงตัวจริงๆนะน่ะมีดูดิ
เหรอ
โอ้นี่คือไข่ฉลามเหรอ
จุ่มน้ำไม่ได้เหรอ จุ่มน้ำไม่ได้เหรอ
ก็ในนั้นก็เป็นน้ำไง
ไม่หมายถึงจุ่มน้ำเนี่ยไม่ได้เหรอ
บันไดเลื่อนทางลง เราจะลงไปดู ช้า
และมีปลากระเบนเปล่า ฮะ
ๆน่าจะมีนะครับ
และมี ปลาฉลาม
ได้ จะลงแล้วนะครับ เจ๊
ชอบชอบมีคนชอบ มีชอบมีชอบ
ไหนอะปลาฉลาม
เราอยู่ใต้น้ำแล้วเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ใต้น้ำแล้วนะคะ จีนลงมาแล้วพอเขาจะแล้วก็เข็นลง
ยังไม่ถึงใช่ไหม
อ้าวเหรอรุด ว่าเราทางนี้มาเลย นี่มันอยู่แต่ทางนี้เลย
นะครับ
จริงๆมันจะเลื่อนเลื่อนเลื่อน
จริงๆมันจะเลื่อนแต่วันนี้มันทำธรรมดาก็เลยไม่เลื่อน
ทำไม
ไหนปลาที่นี่ไหนปลา ไปจริงจะไปจริง
เฮ้ยคน
อ้าวเขาไปทำอะไรในน้ำ
กินเห็นปลาฉลามยังอ่ะ
มันจริงมันจะเลื่อนแบบนี้เหรอแม่
นู่น
โอ้ยข้างนี้ปลาเยอะเว้ย ทำไมข้างนี้เยอะกว่า นี่เป็นวงกลมเลยอ่ะ
ไปวงกลมนี้หมดเลย
นี่ตรงนี้เป็นวงกลมเลยอ่ะ
ปลามันวนเป็นวงกลม
เนี่ยเดี๋ยวมันหมุนอยู่ตรงเนี้ย ป๊าไปยืนตรงนี้ ป้ายืน
อ๋อ
แล้วมันอยู่แต่ตรงนั้นเนี่ย
พร้อมจะไปอุโมงค์ฉลามยังครับ
พร้อมนะครับ
ก่อนอื่นเราเจอดอกไม้ที่ญี่ปุ่นก่อน นี่ ดอกไม้ประจำญี่ปุ่น ไป
นี่จ้ามานี่หน่อยเร็ว จ้ามานี่มาหาแม่นี่จ้า
ครับ ที่บึงฉวากยังมี สวนสัตว์อีกนะครับ แต่ไม่ได้มีแค่เสือกับสิงโต มีอื่นๆอีกมากมาย
ฉลามนะครับ
เห็นตุ๊กตุน
นี่ไงปลาฉลาม
เราก็หาปลาฉลามเจอนะครับ
มีห้ามใช้แฟลช
ป๊าป๊าดู ปลาฉลามมาแล้วปลาฉลาม นึกว่าปลาฉลามจะว่ายน้ำเร็ว พ่อคิดว่าปลาฉลามว่ายน้ำ เฮ้ยมีปลาตัวเล็กด้วย ตอนนี้เราอยู่สวนสัตว์บึงฉวากนะครับ ส่วนแรกคือ ตรง ส่วนมากจะมี
เรากำลังเข้าสวนสัตว์กันนะครับ
รับเฉพาะเงินสดนะ
เฉพาะเงินสดนะครับโซนนี้ ไม่ได้รับสแกนนะครับ
ตึ้งเอายก
เอ๊ะ
สิงโต อันนี้สิงโตตัวเมียนะคะ ตัวแล้วนะไม่เป็นไรนะลูกนะตัวตัวนี้สู้ ตัวเมียชื่อน้องขนม
น้องขนม
น้องขนุน
รู้ได้ไง
นี่เขาติดป้าย
เฮ้ นะครับ มีสิงโตกันนะครับไอ้สิงโตนอน โชว์ก้นครับ
เห็นไหมกัสเห็นสิงโตปะลูก เห็นไหมไหนซิที่สิงโตอยู่ไหน
โต
สิงโตอยู่ไหนครับ
โต
เห็นไหมน่ะ ไป
เฉาก๊วย
โชว์ก้น
ว้าว red
นี่ไม่เอาไม่เอาบีน อย่าไปทำอย่างนั้น มาจากช่องไฟฟ้า เพราะว่า
อืมรักษาใช่ไหมครับ
ไม่ดูค่ะ
อืม ตัวนี้ชื่อเฉาก๊วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ลิงกระรอกนะครับ
ส่วนลิงกระรอกแค่ลิงกระรอก
ทำไมถึงชื่อลิงกระรอก เพราะหางมันฟูเหมือนกระรอก
อืม
แล้วก็ตัวเล็ก
อ่า นี่เรามาดูเมียแคทกันนะครับ
แคท นะครับนะครับ เอาครับ
นี่เขาโชว์ชอบโชว์
ที่ไลออนปาร์คก็มีนะ แคท
นี่คือนกยูงนะครับ
ไม่เอา
มันตัวเมียหรือว่าตัวผู้
ตัวเมียจะไม่มีขนสวยอย่างนี้
ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
อืม
ข้าวปั้น
ฟัง
มีข้าวปั้นมีหนุ่มลูกเบียร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันโดนกันอ่ะ
อันนี้อะไร
นี่เจ้าเพศผู้เจ้าโขลง
เจ้าโห
เจ้าโขลง
และอันนี้ มีควาย
ครับหมูเห็นหมูเปล่า ครับเห็นหมูป่ะลูก โอ้เธอดูเธอดูเธอดู
ไหนอะ
กระเลนกระเลน
นกเงือก เฮ้ยนกเงือกยังกำลังหาอยู่เลยนกเงือก
นกเงือกหัวแรด
ฮะ
นกเงือกหัวนกผี นกเงือกกรามช้าง
เงือกตามช้าง
โอ้โห
กุ๊กกี ฮะ เนี่ยนะ นาคเล็ก
ถ้าหายากนะนกตัวเนี้ย
ฮัลโหลเดี๋ยวนี้
นกเงือกเป็นนกกก
ฮัลโหล
หัวแรด
หัวแรก
นกมีการเห็นนกไหมเนี่ย
เนี่ยนก ที่มันดุร้ายอะเหรอ
ใช่ดูจะงอยปากมันเลย แล้วหัวมันหันรอบๆตัวมันอยู่ตรงนู้นหน้ามันหันมาทางนี้เห็นป่ะ เนี่ย
ทำไมเขามันทำไมมันทำอย่างนี้อะ
ฮะ
นี่นกอินทรีเหมือนกันเหรอ
นกเกี่ยวแดง
นกเยี่ยว
ดูปากมันปากมันแหลมมาก
ลา เฮ้ยมีกระรอกด้วยแม่ ลาก็คือลูกม้าเหรอ ทำไมลูกม้าถึงต้องเรียกลา
ใช่อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
จุลา อันนี้คือลาเหรอ จุลามันยาว
เธอ ไม่ใช่ดับ
หางลา
มาแล้วนี่
กัน
สวยจัง ใช่
อยากจะเอาสีมาละลายอ่ะ ไอ้ม้าตดม้าลายตด
ทำไม
อันนี้ตัวอะไรอะ ฮะ ไม่มีอะไรอีกเนี่ย แล้วเจอเนาะ
อ่า
โอ้คอยาวจริงๆอ่ะกาสยีราฟ ยีราฟ โอ้ เขาเข้าทางนี้ได้ว่ะ
บึงฉวากมีสองที่
อืม
ที่หนึ่งเป็นปลาที่หนึ่งเป็นสวนสัตว์นะคะ บายเห็นไหม
สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
อ่า เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับโอ้โห